สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะฟอร์ดปทุม by กุ้งนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นอย่างเช่นเคยนะคะ กุ้งก็จะมารีวิวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะกุ้งก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ที่มีเป็นโชว์รูมนะคะ ที่มียอดขายอันดับหนึ่งมาถึง ห้า ปีซ้อนแล้วเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในส่วนของอู่สี นะคะค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันเนาะว่ากุ้งอ่ะมารีวิวนะคะรถตัวไหนให้ลูกค้าดูนะคะ ก็จะเป็นรถ Ranger เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ ราคารถตัวนี้เป็น สี่ ประตูที่ราคาย่อมเยามากนะคะ ราคาจับต้องได้ง่ายนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะคะจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะคะ สีนะคะก็จะมีให้เลือกก็สีดำสีแดงนะคะ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ วันนี้ที่กุ้งเอามารีวิวก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ชุดแต่งก็เต็มคันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าชุดแต่งเนี่ยกุ้งจัดเต็มให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะ ค่ะเราก็มาดูกันเลยเนาะว่าวันนี้กุ้งแต่งอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะบอกนะคะออปชั่นของตัวรถตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดสอง นะคะ ให้ความแรงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ ตัวนี้กินน้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง นะคะ ฝากระโปรงรถค่ะ ฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ จะใช้ง่าย จะเปิดง่ายนะคะ ตัวนี้เราจะมีไฮดรอลิกให้อ่าเห็นไหมคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ในการเปิดนะคะ ตัวเครื่องของเรานะคะ อย่างที่บอกตัวเครื่องจะอยู่ด้านบนและด้านในนะคะ จะลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยกันเลยทีเดียวนะคะ การ เช็คการบูรณะรถนะคะ การผู้หญิงของเราก็ทำได้นะคะ ปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องคอยหาไม้ที่มาค้ำยันตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นทับ ค่ะ อ่าในตัวในส่วนของตัวรถออปชั่นดูไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่ากุ้งแต่งชุดแต่งแบบไหนให้ลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มกันจากด้านบนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ ลูกค้าสีดำด้านนะคะ ตัดสีบรอนซ์เงิน นะคะ มันจะดูให้ดูเด่นมากนะคะ แล้วดูสวยงามเข้ากับตัวรถมากนะคะ ถัดลงมาค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะอของ Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวหนังสือ F O R D นะคะ Ford เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าเน้นสีดำแล้วก็เป็นสี เขาเรียกสีสามมิติเนาะมันจะดู ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็สุขุมนุ่มลึก แล้วก็จะดูแบบว่า เท่มากสำหรับรถคันนี้นะคะ ถัดมาค่ะอ่านี่ตัวเด่นเลยนะคะ ตัวนี้คือไฟมัสแตงค่ะลูกค้า จะมี ครีบปลาฉลามสามครีบนะคะ มีไฟ daylight รอบนะคะ แล้วก็จะมีหลอด daylight กลมๆ ไฟ ไฟมัสแตงนะคะจะช่วยเพิ่มในความสว่างนะคะและตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะคะลูกค้าจะนิยมติดไฟมัสแตงกันมาก ตัวนี้ค่ะไฟ daylight ตัว C ค่ะมากับชุดหน้า F นะคะตัวนี้กุ้งเปลี่ยนนะคะสเกิร์ตหน้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นชุดหน้า F นะคะตัวนี้จะเป็นหน้า F เล็กนะคะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะกระจังจะเล็กนะคะไฟตัว C ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องของไฟตัดหมอกนะคะซึ่ง เอ็กซ์ แอล Plus Sport เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกติดมาให้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าแจ้งได้เดี๋ยวกุ้งติดเพิ่มให้ ค่ะ ด้านหน้านะคะก็ดูเท่ ดูหล่อลุยบึกบึนแล้วนะคะไม่พอค่ะเรามาดูของแต่งด้านข้างกันอีกนะคะกุ้งมีของแต่งด้านข้างกุ้งก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะมาดูด้านข้างนะคะค่ะด้านข้างนะคะ ชูลงนะคะดูให้ตรงล้อนะคะให้ดูสวยงามขึ้นโดยการติดซุ้มล้อนะคะตัวนี้เป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะคะลูกค้า แบบไม่มีหมิดหมุดนะคะแบบเรียบนะคะตัวนี้ อ่าเราจะติดกาวประสานนะคะแล้วก็ จะยิงซิลิโคนนะคะเพื่อให้ความไอ้นี่เราไม่ได้เจาะเข้าในตัวเครื่องนะคะ ค่ะถัดลงมาค่ะเป็นแม็กยางค่ะ แม็กยางตัวนี้นะคะจะเป็นอ่ายางยางจะเป็นยางมอนสเตอร์นะคะแม็กขอบยี่สิบนะคะลูกค้า ซีรีส์ยางนะคะสองเจ็ดห้านะคะทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบค่ะซึ่งเป็น ยางมอนสเตอร์นะคะตัวนี้ เป็นสำหรับสายออฟโรดเนาะสายลุยนะคะ ถัดมาค่ะอย่างที่กุ้งบอกจะเป็นเครื่องตัวนี้ครอบโลโก้แก้มนะคะเครื่อง สองจุดสอง นะคะหก speed นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้จะไฟไฟเลี้ยวข้างให้อ่า กระจกค่ะสังเกตเลยกระจกของเราจะใหญ่มากบานใหญ่นะคะมองเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจนค่ะ ลายสติกเกอร์ค่ะลูกค้าลายสติกเกอร์เรามีให้เลือกมากกว่าสามสิบลายนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้หรือลูกค้าอยากปักชื่อเป็นชื่อตัวเองหรือว่า อาอยาก มีลายอยู่ในใจอยู่แล้วลูกค้าบอกเราได้นะคะเดี๋ยวเรา จะทำให้นะคะลายได้เราทำได้ได้ทุกลายค่ะ ตัวนี้ค่ะกุ้งครอบมือจับตรงตรงนี้ให้นะคะตัวนี้ก็จะกันรอยขีดข่วนนะคะตรงเบ้าเบ้ากันรอยตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็ชูโลงนะคะด้วยคำว่า Ranger นะคะสีแดงทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้น ค่ะ ตัวราวหลังคาค่ะราวหลังคาตัวนี้นะคะใช้งานได้นะคะลูกค้า ติดให้เพิ่มให้นะคะ อ้าวถัดมาค่ะตัวนี้ด้านหลังเลยนะตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar ค่ะของ Outlander นะคะ roll bar ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ roll bar มีประโยชน์ในเวลาลูกค้านะคะบรรทุกสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถรัดบน roll bar ได้ นะคะถ้ามันถ้ามันเกินขึ้นมากับกระบะนะ ตัวนี้ครอบไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายครอบให้นะคะ ก็จะเป็น Ranger นะคะ roll bar มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ roll bar ที่กุ้งติดเนาะจะเป็น roll bar ที่มีไฟท้ายด้านหลังนะคะ เวลาเบรกเวลาลูกค้าเบรกนะคะ ไฟตรงนั้นก็จะสว่างนะคะ มันจะทำให้เห็นว่าเราเบรกมาแต่ไกลเลยลดอุบัติเหตุได้เยอะนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้ครอบเป็นปลายดาบให้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ กันชนท้ายค่ะ ลูกค้าเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ นี่ใช้งานได้จริงนะคะ ลากจูงได้และที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ ลากตัวนี้เป็นหมุดลากเรือนะคะ สามารถใช้งานลากลากจูงเรือลากเวลาลูกค้าไอ้นี่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายไฟสองป้ายทะเบียนค่ะลูกค้า นี่ไฟท้ายให้อ่าเป็นไงคะชุดแต่งวันนี้เต็มคันมากๆ สวยงามสุดยอดเลยนะคะ มันชุดแต่งนะคะ มันจะชูโรงให้รถเราอ่ะดูดุดันนะคะ แล้วก็ดูลุยดูแบบว่า น่าเกรงขามนะคะน่าขับมากขึ้นอ่ะดูหล่อเลยค่ะ เรื่องการจองรถนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาจองถึงโชว์รูมกุ้งก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะโอนจองออนไลน์ค่ะ เข้ามาในบัญชีบริษัทนะคะ ตัวนี้ตรวจสอบได้นะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้จะมีบัญชีบริษัทนะคะ ให้ลูกค้าโอนเข้านะคะ แล้วก็เรื่องการเก็บเอกสารนะคะ การจัดการเซ็นสัญญาตัวนี้ยิ่งไม่ต้องห่วงใหญ่เลยนะคะ กุ้งมีไฟแนนซ์ค่ะ เข้าไปรับเอกสารลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ เรื่องเสร็จแล้วผ่านแล้วนะคะ การแต่งรถค่ะลูกค้ากุ้งจะอัปเดตในการแต่งรถส่งให้ลูกค้าตลอดนะคะ แล้วพอวันส่งมอบรถนะคะ กุ้งลูกค้ารออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ กุ้งไปส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยอ่า อ่าเรื่องการส่งรถเรียบร้อยนะคะ อาชีพในการออกรถนะคะ ตัวนี้นะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ชาวนานะคะ ค้าขายเกษตรกรนะคะ ค้าขายออนไลน์หรือขายของตามตลาดนัดนะคะ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการตัวนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ปรึกษากุ้งก่อนได้นะคะ อยากรู้เงื่อนไขอยากรู้อะไรไลน์มาถามกุ้งได้นะคะ หรือคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวกุ้งตอบตอบเข้าไปอ่า วันนี้นะคะกุ้งก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้เนาะ ค่ะ เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ กุ้งฝากช่องกุ้งหน่อยนะคะฟอร์ดปทุม by กุ้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะฟอร์ดปทุม by กุ้งค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ